ค่ะ FC ติดตามแอดคนมีฝันวันนี้แอดมาที่ศาลปู่กระดูกผีไหโบราณนะคะ
กระดาษมาจะเขียนให้
เมื่อสักครู่ FC
อยากรู้อายุ
ปู่กระดูกผีไหโบราณนะคะ ได้เข้าร่างแม่ร่างวัน แล้วก็เขียนเลขนะคะ FC 3 ตัวแล้วก็2ตัว
นี่ เท่านี้
วันนี้นะคะ ปู่บอกว่า
อยากรู้อีก
จะให้บ้านเลขที่ส่งท้ายปีด้วย FC
ปรบมือขอให้ท่านรวย
สาธุสาธุ
ได้กิน
สาธุค่ะ
กระทั่ งกล้วย หอมกรุ่นอยู่ในหัวใจ มีทั้งมะพร้าวใส่แต่ละก้าวคอยทำกันไป ลูกหลานมีความสุขล้นใจ ทำอะไรขอให้โชคดี
สาธุรวยรวยรวย
รวยรวย
FC
คน
ค่ะ ก็
รวยรวยรวย
สาธุ FC นะคะ
รวยปีใหม่
แล้วก็มาอยู่บรรยากาศสดๆที่นี่ FC
ก็ดูอย่างนี้สิโอ้ยหนู
นะคะ
อายุบ่นี่อายุซองในอายุ
คุณยายบอกว่า อายุปู่เท่าไหร่ FC
ซองน้ำเนอ่ะ
ตอนกูดับกูก็เท่านี้แหละ
อายุปู่เท่าไหร่นะ
นี่เท่านี้แหละ
98อ๋อ ได้อายุปู่ด้วย FC 98
เสร็จอย่าง
นะคะก็บรรยากาศตรงนี้นะคะ มีชาวบ้านนะคะที่เขาถูกงวดที่แล้วนะคะ
ทำยังไงถึงจะได้
ก็มาเส้นไหว้บันไดให้ปู่
เออ
บอกว่า
เธอจ๋าบานโบ
ขอ 3ตัวอีกนะคะ งวดที่ผ่านมาถูกกันนะคะ FC ก็เลยมาเส้นไหว้มีไก่นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มี
อยู่
มะพร้าวกล้วย
ฉันมา
FC ที่ปู่บอกว่าอยากกินมะพร้าวแล้วก็อยากกินกล้วยนะคะ FC ตอนนี้นะคะก็ได้
จานก็มันเขียนเต็มเลยไหน
เข้าทรงนะคะขอตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่แอดได้
จานจานดับตุ้งมา
ไลฟ์สดให้ FC ได้ดูกันนะคะ
นี่จานกร่อยเลยจานเปียยืน ไปต้อง
นะคะ ลอตเตอรี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ FC
ตู้
เมื่อกี้
ไปต้อง
คุณยายบอกว่าขอ
น้องให้แสน
อายุของปู่
อายุของปู่98 จ้ะ
98 จะกลับก็ได้นะ FC กลับหัวนะคะ
ให้เธอแม่เธอบ้าเธอรอ
ก็ได้พศ
จานฉะนั้น
FC กลับหัวมาได้พศ FC นะคะมาดูกันนะ FC เมื่อกี้ปู่บอกว่าบ้านเลขที่ยังไม่ได้เลย อยากให้บ้านเลขที่ให้เขียนให้ด้วยนะ FC บอกว่าชื่อ เจ้าปู่ขุนหารขุนการ ขุนการนะคะกอไก่สระอาลอลิง การเวลา ถ้าอยากให้ปู่อยู่ตรงนี้นานๆ เขียนชื่อ บ้านเลขที่649แล้วก็เจ้าขุนการด้วย FC นี่นะคะ บ้านเลขที่649 FC บ้านเลขที่649ตอนนี้เรามาตามต่อนะคะ ปู่ให้แล้ว FC ให้งวดนี้นะคะ FC ติดไว้เลย617 8448 FC เห็นเลข6แล้ว ถ้ากลับหัวก็กลับได้นะ FC นะ
นี้ซื้อเอา
อย่าลืม
617กับ84
617 FC เลข6นะคะอย่าลืมสลับด้วย กลับหัวเป็นเลข9 FC ตอนนี้นะคะก็อยากให้เขียนชัดๆเลย FC 2 มกราคม 68 นี้ ตัวแดงๆนะคะ 617 8448 FC อย่าลืมเลข 6 เป็นเลข 9 ด้วยนะคะ FC
ของขวัญปีใหม่นี้ปู่เจ้าคุณการเขาจะให้
นะคะ
ให้แล้ว
ให้แล้ว
ได้
ปีใหม่นี้เขาจะให้
อายุของปู่ 98 ปีนะคะ
ให้แล้ว
เลขที่ได้ก็คือ 61784 ปู่เขียนให้ส่งท้ายปีนี้นะคะ ของขวัญผูกโบแดงต้อนรับปีใหม่ให้กับ FC คนมีฝันนะคะ ที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะให้กำลังใจ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพจคนมีฝันด้วย FC วันนี้มาติดตามเลขติดไม่ลับบอกต่อ
เดี๋ยวเขาไม่
นะคะ ส่งท้ายปีให้กับ FC
ต้องซ้อมก่อนสิ
ซ้อมละปีใหม่นี้แล้ว1 2 3
ปีใหม่นี้ปู่เจ้าคุณการให้แล้ว ซื้อเลยลูกหลาน ของขวัญปีใหม่ปู่จะให้617กับ84
โอเค
แน่นอน
ตอนนี้เอามาเร็วเสร็จคนเขาบอกให้เห็นตัวเลข
ให้เห็นตัวเลข
ได้แล้วชาวบ้าน
ทำไม
ได้มาถวายนะคะ ให้
ปีใหม่
ปู่ตอนนี้
จุ่มด้วยเนี่ย
ไหมเนาะ
ปู่บ้านอันนี้โกนเจ้าบ้านคุกเนี่ยให้บ้าน FC จะบ้าน
โชว์โชว์โชว์ค่ะ
ได้มาอุป
โชว์เลข โชว์เลข 98 ชัดๆนะคะ FC
จ้า
พี่
16สันฟ้า15
โชว์เลข 98 นะคะ
นี่เด้อเนาะ
มันชนะยังไง
เดี๋ยวหนูขอเลข 98หน่อยค่ะ
เอาไป
98 เนาะ
พูดด้วย
โอเค FC
หวานไหมปู
หวานจ้าหวาน
หวานเหมือนคนกินหวานเหมือนคนทาเนาะ
หอมด้วยนี่
617กับ84แน่นอน
ปู
โตะมันหวานเว้ย
แค่นี้แหละเอามา200ครับ
มา200ค่าพูด
บันไดถูกใจเนาะปู่เนาะ
ค่าไทยอีกไทยไอ้หยองใช่ไหม
ตึกนะตึก
ใครยังไม่ได้ยกมือขึ้นคนเดียวเนาะเอาคำถามนะ
ยังไม่ได้ค่ะแม่ผู้เช้ายังไม่ได้
เอาไปอีก ตัวไหนเอาตอนเย็นวะ
นะคะ FC ตอนนี้ก็ได้ตัวเลขแล้วนะคะ ก็จับจองซื้อลอตเตอรี่สักใบนะคะ FC เผื่อได้ของขวัญส่งท้ายปีนี้นะคะ ขอให้ FC คนมีฝันร่ำรวยนะคะส่งท้ายปี ปี 68ปี 67 นี้นะคะ FC นะคะขอบคุณมากนะคะ FC ติดตามช่องคนมีฝันนะคะ สวัสดีค่ะ